จีน การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหรือเพียงภาพลวง การเติบโตของยอดขายของแบรนด์ตะวันตกเปิดโอกาสใหม่ เมื่อผู้บริหารบริษัทชาติตะวันตกเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของตลาดจีนหลังจากซบเซามานานการเติบโตของยอดขายในไตรมาสล่าสุด จึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงด้วยแบรนด์ใหญ่อย่าง Estée Lauder LVMH และ Adidas ที่รายงานยอดขายที่เติบโตขึ้น แต่ทำไมถึงเกิดการฟื้นตัว อย่างไรก็ตาม การเติบโตนี้อาจไม่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเกินไปมีข้อกังวลว่ามันเกิดจากฐานตัวเลขที่ต่ำของปีก่อนหน้า และภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงวิกฤตในตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ขัดขวางความเชื่อมั่นและการบริโภค แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่จากตะวันตกที่ดำเนินธุรกิจในจีนยังคงมองว่าการฟื้นตัวเต็มที่ยังคงไม่เป็นเรื่องง่าย พวกเขายังคงระมัดระวังและเชื่อว่ายังต้องใช้เวลาอีกนาน สเตฟาน เดลาฟาวริซิโอของ Estée Lauder กล่าวว่า ตลาดเริ่มกลับมาคึกคักขึ้น แต่เขายังคงระมัดระวังและไม่กล้าประกาศว่าตลาดจีนฟื้นตัวเต็มที่ยอดขายของ Estée Lauder เพิ่มขึ้น 9% ในไตรมาสล่าสุด แต่บทวิเคราะห์เผยว่ามีส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากฐานตัวเลขของปีที่ผ่านมา และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งจะเห็นการเติบโตของยอดขายในตลาดจีนอาจไม่เป็นเรื่องที่น่ายินดีได้ทันทีการฟื้นตัวนี้อาจเกิดจากฐานตัวเลขที่ต่ำของปีก่อนหน้า และภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงวิกฤตในตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ขัดขวางความเชื่อมั่นและการบริโภค ทางการปักกิ่งประกาศแผนจะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศใน 5 ปีข้างหน้า แต่ผู้บริโภคยังคงมีความไม่มั่นใจในตลาดแรงงานและวิกฤตอสังหาริมทรัพย์มิเชลเชงจาก Goldman Sachs กล่าวว่ายังต้องจับตาดูว่าการฟื้นตัวนี้จะยั่งยืนหรือไม่ ผู้บริหารของ LVMH และ Adidas ยังคงมองว่าการฟื้นตัวยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นขณะที่ CEO ของ L'Oréal กล่าวว่าเห็นสัญญาณความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจีนที่ดีขึ้นแต่ยังคงระมัดระวังตลาดจีนอยู่เสมอ แต่คำถามที่เราควรถามตัวเองคือการฟื้นตัวของตลาดจีนเป็นเรื่องจริงหรือเพียงภาพลวง การเติบโตของยอดขายในตลาดจีนอาจไม่เป็นการฟื้นตัวที่แท้จริง แต่เป็นเพียงสัญญาณที่ให้ความหวังให้ผู้บริโภคและผู้ประกอบการคุณคิดว่าอนาคตของตลาดจีนจะเป็นอย่างไร